อันนี้กินได้ละไอ้นี่ค่ะ
ที่อร่อยก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เอค่ะแม่เอโอซาก้าค่ะมีไหมคะวันไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวจังเลยไม่รู้จะทำอะไรให้ลูกทานไม่รู้จะทำอะไรให้สามีทานนึกเมนูไม่ออกค่ะแม่เอเนี่ยเป็นบ่อยเลยนะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะแม่เอตั้งใจว่าเอ๊ะวันนี้แบบไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ คนเป็นแม่คนเป็นเมียก็มีวันที่ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างนะคะไม่มีใคร perfect ทุกวันหรอกค่ะ เราก็เหมือนกันเนาะและก็คิดว่า ต้องมีคนแบบแม่เอบ้างละค่ะแม่เอก็เลยตัดคลิปดีกว่าทำคลิปดีกว่าเพราะว่าน่าจะมีคนแบบเราเนาะแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรกันดีค่ะแม่เอก็มีเมนูนึงนะคะที่แบบว่าแก้ปัญหาที่แบบว่าเหนื่อยน้อยหน่อยแต่ก็ความอร่อยก็คงเดิมค่ะเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้แม่เอจะทำอะไรค่ะไม่ยากเลยแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย วันนี้แม่เอเตรียมจะทำบาร์บีคิวแบบง่ายๆค่ะหั่นผักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เอมีอกไก่ค่ะวันนี้แม่จะใส่อกไก่แทนนะคะถ้าเพื่อนๆมีเนื้อหมูก็ใส่เนื้อหมูค่ะเผอิญแม่เอมีอกไก่ติดบ้านค่ะมีสะโพกก็ใส่แบบสะโพกนะคะเอาตามที่เราสะดวกเลยค่ะ ทุกครั้งที่แม่เอถามแม่สามีหรือญาติฝ่ายญี่ปุ่นนะคะแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาใส่อาหารเขาทำอะไรกันบ้างตวงกันหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าเทกิโตก็คือการ กะเอาค่ะพูดภาษาบ้านๆคือกะเอาตามความเหมาะสมค่ะ แม่เอก็หั่นผักมีหอมหัวใหญ่นะคะมีมะเขือเทศก็ไม่ได้หั่นค่ะใส่แบบเป็นลูกๆเนาะแล้วก็มีสับปะรดแม่เอทำแบบแช่แข็งไว้ค่ะพริกหยวกพริกหวานนะคะ ใส่ตามที่เรามีเลยค่ะ วันนี้แม่เอก็เตรียมผักประมาณนี้ค่ะ หั่นเนื้อสัตว์เลยค่ะก็จะหั่นชิ้นประมาณพอทานนะคะ เมื่อก่อนแม่เอเนี่ยจะหั่นแล้วก็หมัก แล้วก็ใช้ไม้เสียบนะคะก็ไม้เสียบแม่เอก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะเวลาย่างจะได้ไม่ไหม้นะคะ แต่วันนี้แม่เอจะไม่ใช้ไม้เสียบค่ะ แม่เอจะ ย่างเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ แม่เอก็คุยไปทำไปนะคะ ตามสไตล์บ้านแม่เอเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะเนื้ออกไก่เนี่ยจะถูกกว่าส่วนอื่นนะคะ และที่สำคัญดีต่อสุขภาพนะคะเพราะว่า ไขมันมีน้อยค่ะคนที่ทานคลีนนะคะก็จะรู้ดีว่าจะใช้ส่วนนี้ในการทำอาหารค่ะ แม่เอใส่เนยไปค่ะ ก็กะเอานะคะมองด้วยตาเปล่าก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนิดๆค่ะ อุ๊ย ใส่ไปเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าโกรธกันนะ เพราะวันนี้เป็นวันสบายๆค่ะ ต่อมาก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แม่หมักแบบไทยๆค่ะ ใส่ซอสภูเขาค่ะ ใส่ซอสถั่วเหลืองเนาะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะได้นะ เพื่อนๆก็ใส่น้อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าเราสามารถมาปรุงเพิ่มได้ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปค่ะ แม่เอใส่เรียวริชูด้วยนะคะ ก็คือ สาเกที่ประกอบอาหารนะคะ จะทำให้หมักเนื้ออร่อยเนาะ นี่ค่ะ ใส่วูสเตอร์ซอสค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนิดๆค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยก็ดีนะคะ อร่อยค่ะ เหยาะไปเลยค่ะ จากนั้นแม่เอก็ใส่น้ำมันงาไปนิดนึงค่ะ เพื่อความหอมค่ะ นิดนึงก็ประมาณ1ช้อนชานะ ต่อมาใส่มะเขือเทศค่ะ ซอส ไม่ใช่ค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ราดไปเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีซอสหลากหลายเหมือนบ้านเราค่ะ ถ้าคนญี่ปุ่นบอกหยิบซอสให้หน่อย ส่วนมากก็จะหมายถึงวูสเตอร์ซอสนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบมัสตาร์ดก็ใส่ได้นะคะ แม่เอไม่ได้ใส่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่มะเขือเทศเป็นลูกๆไปเลยค่ะ mini
うまほう。うまほうやわ。
tomato แม่เอจะคลุกเคล้านะคะ ง่ายไปอีกค่ะชีวิตใช้ถุงนะคะที่แจกตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แม่เอกลับเอาด้านใน ออกนะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มือจะได้ไม่เลอะเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตจริงก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สบายๆค่ะ จากนั้นแม่เอก็โรยด้วยพริกไทยดำค่ะ ใส่ได้นะคะนิดหน่อยค่ะ เพราะเด็กๆบ้านนี้ก็ทานพริกไทยได้ค่ะ แม่เอไม่ได้ใส่เยอะค่ะ อันนี้ตามความชอบเลยนะคะ แม่เอชอบกลิ่นของพริกไทยดำค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้านะคะให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมักไว้นะคะ สักประมาณ 20-30 นาทีก็ย่างได้แล้วค่ะ แม่เอก็เริ่มมาย่างนะคะ ที่สำคัญแม่เอก็บอกแล้วว่าวันนี้จะสบายสบาย แม่เอก็เลยให้สามีนั่งย่างให้ค่ะ หมดหน้าที่ของแม่แล้วค่ะ สามีแม่เอก็คีบย่างให้นะคะ เหตุผลที่แม่เอไม่ใช้ไม้เสียบนะคะ เพราะว่าน้องมานะค่ะวัย4 ขวบแม่เอเป็นห่วงมากเลยค่ะ เวลาทานเขาจะแบบว่า ซนขยุกขยิกค่ะ แม่เอกลัวอุบัติเหตุด้วยค่ะ ที่สำคัญก็ ย่างแบบนี้เลยค่ะ ง่ายและสะดวกสบาย อยากทานส่วนไหนก็เลือกได้เลยค่ะ
ไหนจังเอาข้าวเหนียวให้ดูหน่อยสิ อันนี้กินได้ละไอ้หน้าจัง หน้าจังถอยหน่อยลูก โดโซ
いただきます。
อร่อยไหมอร่อยค่ะ
おいしい。うん、おいしい。อร่อยか。
เมนูวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ยสำหรับแม่เอนะคะ รู้สึกว่าแม่เอสำเร็จได้ง่ายโดยไม่ต้องพยายามอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าลูกกับสามีนะคะ บอกว่าอร่อยค่ะ ที่สำคัญดีต่อใจและสุขภาพค่ะ แม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับแม่เอในช่อง maeaeeyosaka ค่ะ
You're looking real nice. We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.